สดี ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อนๆ ยายอ่อนตอนนี้ก็ยายอ่อนอยู่ภาคเหนือของนอร์เวย์เด้อค่ะ อยู่กรอเนาะคอมมูนน่ะก็คืออยู่ทูโฟร์ค่ะ <laughs> เรามักแนวของสั้น <laughs> มาเบิ่งหลานตัดหญ้าค่ะเพื่อน นี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านหลาน ก็อยู่ไกลกันก็ยายอ่อนอยู่ค่ะ เอาแต่แต่ว่าตะกี้ยายอ่อนก็เคยอยู่ภาคทางภาคเหนือค่ะเพื่อน ก็เลยย้ายไปอยู่ ตามวิถีชีวิตเนาะค่ะ แล้ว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 เขาไปเก็บแล้วว่าซั่นวะ เพิ่นสิขึ้นทางพุ่นเอาว่าตัดทางพุ่นตินางบ่ตัดหันติ ทางเทิงกันแหม ไปเถอะ ไปค่ะ ก็คือยายอ่อนนั่นเฮ็ดแนวจังซี่บ่เป็นเด้อค่ะ ก็คือยายอ่อนมาอยู่นอร์เวย์ก็มาเป็นสาวโรงงานกันเพื่อน มาอยู่ตอนแรกก็มาเฮ็ดโรงงานปลา เขาเอาขึ้นเรือจากทะเลแล้วก็ต่อมายายอ่อนก็ มาเฮ็ดโรงงานเกี่ยวกับปลาไซมอนค่ะ ต่อมาก็ยายอ่อนมาเฮ็ด งานอยู่โรงงานขนมปัง แล้วก็พ่อลูกใหญ่เนาะค่ะได้ลูกยายอ่อนก็ไปเรียนต่อมหาลัยทางภาคตะวันออกทางภาคกลาง ก็เลยไปเจอคู่ชีวิตอยู่พุ่นพุ่นกะย่างไปอยู่สามียายอ่อน ก็เลยอยู่พุ่น ภาคตะวันออกบ้านยายอ่อนมาหาบ้านหลานนี่ก็ยายอ่อนขับมาก็สิบสี่เกือบสิบห้าชั่วโมงค่ะ พันกว่ากิโล พันเกือบสองร้อยกิโล ถ้าวัยรุ่นเพิ่นก็สิขับปืดเดียวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายอ่อนกับป๋าก็คอยไปคอยมาเอา นี่ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆเห็น อากาศที่เห็นความเป็นอยู่ ส่วนหนึ่งของประเทศนอร์เวย์ค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้ อันสามีหลานตะกี้เพิ่นเลี้ยงงัวค่ะเลี้ยงงัวพันธุ์เนื้อนั่นก็คือฟาร์มงัวเพิ่น เพิ่นก็มีเครื่องอุปกรณ์การเกษตรหมดครบทุกอย่างล่ะค่ะสมัยตะกี้เนาะ แต่เพิ่นก็เกษียณมาแล้วเพิ่นก็ขายงัวขายอุปกรณ์การเกษตรเพิ่นหมด ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ อากาศ ทางบ้านยายอ่อนกับเศร้าหนาวแล้วเด้อค่ะแต่อยู่นี่เป็นหยังคือหนาวแห้งแท้ นุ่งเสื้อทั้งใส่หมวกก็ยังเอาบ่อยู่อยู่ ตามนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ก็คอยติดตาม ยายอ่อนเป็น เอฟ ซี ยายอ่อนอยู่ช่อง YouTube นี่เด้อค่ะ ช่อง YouTube ก็ตามชื่อเลยค่ะ Bangon Phorat ตามชื่อเลย กะมือใหม่หัดเฮ็ดซื่อๆดอกค่ะ ยายอ่อนบ่มีเวียก เกษียณเจ้าของบ่ได้ทำงานแล้วบ่มีเวียกก็อยากเฮ็ดลองเบิ่งเนาะค่ะ มีหยังทางประเทศนอร์เวย์เฮือ เดินทางไปไสมาไสก็อยากให้เพื่อนๆเบิ่งนำอยากให้เพื่อนๆเป็นหมู่เดินทางประมาณนี้ค่ะ ติดตามยายอ่อนในเด้อค่ะเด้อ